สวัสดีค่ะ พบกับครูบุ๋มในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการนับเพิ่มทีละ2กันนะคะ การนับเพิ่มทีละ2เป็นการบวกจำนวน2บวกกับจำนวนเริ่มต้น แล้วบวกผลบวกด้วยจำนวนเดิมต่อไปตามลำดับ เรามาดูตัวอย่างการนับรองเท้ากันนะคะ 2 4 6 8 10 จะเห็นได้ว่ารองเท้าของเรามีทั้งหมด10ข้างด้วยกัน ต่อไปเรามานับผลไม้กันนะคะ เราจะเริ่มที่ 6 8 10 12 และ 14 ผลไม้ของเรามี 14 ผลด้วยกันค่ะ การนับเพิ่มทีละ2 เริ่มที่เลขคู่คือ 30 และบวกไปทีละ2 เป็น 32 34 36 38 40 42 44 การนับเพิ่มทีละ2 เริ่มที่เลขคี่คือ 75 บวกไปอีก 2 เป็น 77 79 81 83 85 87 และ 89 เห็นไหมคะ การนับเพิ่มทีละ2เป็นเรื่องง่าย เด็กๆสามารถนับที่บ้านได้ โดยยกตัวอย่างจากสิ่งของที่เด็กใช้ทุกวัน วันนี้ครูบุ๋มมีแบบฝึกหัดทิ้งท้ายให้ด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งมาให้คุณครูบุ๋มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ